โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่INDY TRG หรือ Indie Dollar Gamer ครับนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมเราก็จะมาสุ่มตู้สุ่ม8ทีที่เข้ามาใหม่นะครับผมสิ่งที่เราจะเอาออกก็ นี่เลยครับผมเราเลือกไว้ตั้งนานแล้วนะฮะ นี่คือสิ่งที่เราจะเอาออกนะครับผม นี่ เป็น299ทุกครั้งนะครับตู้สุ่ม8ทีรอบนี้ อ้าว เริ่มมาได้ชุดซ้ำเลยช่างมันเปิดไปก่อนนะทุกคน เฮ้ย ชุดผู้หญิง ไม่ใช่ของที่เราอยากได้ เปิดไปใหม่เปิดไปใหม่ คือเราอยากได้ชุดกระต่ายอะ โอเคได้ชุดนี้ละ แต่ว่าชุดกระต่ายถ้าได้ชุดกระต่ายเราคอตรงนี้เลย กระต่าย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  yes ดีจัดเลย นี่สลับก่อน เราจะไม่พลาดนะครับผม ซื้อชุดนี้ไปเลย นะฮะ นี่ ซื้อได้แล้วนะครับผมซื้อเลย ได้อยู่900กว่าเพชร ได้มา5ชุดเลยนะฮะ อันนี้เราขาดส่วนของเสื้อ นะครับขาดของส่วนของเสื้อ ไม่ได้แล้วเราก็จะแบบอึดอัดใจมากหมดเลย โอเคพอละ
ใครจะไปยกมือขึ้น
มาละ เขามาขวานะทุกคน เฮ้ยเขาเล่นลูกซองอ่ะเฮ้ยไม่ใช่ลูกซอง เขาเล่นรีเซิร์ฟอ่ะ มันไม่มีใคร เข้าถึงแฟชั่นกระต่ายผมเลยเหรอเนี่ย เขาทำอะไรของเขาวะ อ้าวโดนหัวเฉย <laughs> ท้อ เอ๊ะซ้ำศพไหมใช่ไม่ซ้ำ ไม่ออกมาก็ตายอ่ะนะ นาย นายบอกมานายตายนะนาย อ้าว แอคหน่อยละกัน เนี่ยผม กดท่า AK แบบราคัง เอาตายหน่อยละกันนะ โอเคโอเคโอเคมาต่อกันเลยนะฮะทุกคน ต่อเลยนะครับทุกคนผมไปเปลี่ยนชุดมาแล้วนะฮะ รอบนี้นะครับผมก็ อ้าวเขาซื้อของอยู่เหรอหรือเขาไม่เล่น เฮ้ งั้นเราไม่แอคใส่เขาแล้วกันถือว่าเขามาให้คิวเรา โห ลูกซองเอ้ยตอนนี้เล่นแล้วนี่หว่า ตอนนี้เล่นแล้วก็เยี่ยมเลยนาย วู้ เขาอยู่ไหนของเขาวะ นาย เอาแตก อ๋อเข้าใจแล้วเกมมาช้า ก็เลยแบบไม่ได้เล่นอ๋อ เอาออกเกมเลย เอ้า ทำไมออกเกมอะโอเคนะฮะมาต่ออีกตาหนึ่งนะผมก็ไปเปลี่ยนชุดมาแล้วนะฮะ ชุดนี่เยอะจริงๆเลย อุ้ยหมวก F ด้วย เอ๊ะ หมวก F หรือเปล่า อ๋อดูผิดดูผิดไม่ใช่หมวก F ยืนแอคทำไมก่อน โอเคถ้าเขาจะยืนแอคอย่างนี้เราก็จัดให้นะครับผม ถ้าคุณเธอจะยืนแอคอย่างนี้นะ แอคปังยี่ ชอบกางเกงว่ะ กางเกงเท่กางเกงเท่มาก พึบพึบพึบ โอ้โหเล่นละ20 <laughs> โอ้ M500 เต็มกระบาลเอ้ยไม่ใช่ M500 MP5 อ้าวได้ได้ได้ อ้าวเล่น MP5 เฉยนะครับผมงงนะ ตอนแรกก็เล่นลูกซองนะครับผม เฮ้ย เกินเกินเกิน นี่ฮะเจอแล้วเจอแล้ว AK ไป ก็แอคเราก่อนง่าย แล้ววิ่งหน้ามาย่อ งงเลย มันอยู่ไหนวะเนี่ย เจอละ เฮ้ยยู เฮ้ยเฮ้ยยิงได้ไงวะ เวอร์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  <laughs> แอคใส่ก็โดนโคโน่แม่งเลยเอาสิ เขาแอคใส่เราก่อนเราก็แอคกลับ ผิดตรงไหนอะเนาะ โอ้ โอ้เกือบไป <laughs> เกือบไป เอ๊ะโอ้โหเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เยส easy อยู่ไหนวะ เจอแล้ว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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใจเย็นพ่อหนุ่ม ผู้หญิงผู้ชายวะไม่รู้เรียกพ่อหนุ่มไปก่อน แต่งตัวอย่างนี้แต่ผู้ชายแต่งอะ หรือผู้หญิงแต่งวะผู้หญิงก็แต่ง ผู้หญิงก็แต่งแหละแต่น้อย เออ เวรกรรม โหดีนะไม่ได้ออกไป มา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  ว่าไง ไหนวะ หลังเหรอ อ๋อ หลังเรา ทางนี้ เอ๊ะ ไม่ได้พักผ่อน ไม่ได้หายใจ ให้หัวใจเฉย งงนะ ไม่อย่างน้อยเขาก็ไม่ได้ซ้ำศพเรา ก็โอเค นะผม หลังผมเหรอ ปึ๊บ นะครับ ก็ใกล้ตายละ ทางนี้ หรือเปล่า น่าจะหลบไปพันยาก่อนนั่นแหละ เป็นสเต็ปของ คนเล่นไฮไลท์ เขาน่าจะเล่นไฮไลท์ด้วยอะ ยิงขนาดนั้นนะไฮไลท์แน่นอนเลย นะฮะทุกคน อยู่ไหนวะ แป๊บ อยู่ไหนเนี่ย เออ เฮ้ย ตึงเกิน ผมจะไหวไหมเนี่ย ขโมยวงเราแล้วนะฮะ แตก เราใช้วงไปตอนรอบแรกแล้วใช่ปะ เฮ้ย ตอนนี้ตึงจริง ตอนนี้ตึงจริง อาจจะไม่ไหวเลยก็ได้นะเนี่ย โอ้ย โอ้โห เฮ้ย โคตรตึง เอาเรื่อง ผมมาเล่นพวกระเบิดด้วย คือเราเหลี่ยมเขาเราถึงชนะ ยอมรับตนเองเลยว่าเราเหลี่ยมเขา <laughs> ปาไม่โดนขำแห้งแบบ เอ๊ะ เปิดวง แพ้แล้ว ไม่นะ ไม่เป็นไร นะครับผม ก็ต้องมีแพ้กันบ้างนะ คนเราผิดพลาดกันได้